จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกว่าการเป็นคนหน้าหนาไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือพลังวิเศษที่จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขขึ้นเป็นสิบเท่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีใช้พลังนี้อย่างถูกวิธีกันครับ ในสังคมของเราคำว่าหน้าหนามักจะถูกใช้ไปในทางลบ มันทำให้เรานึกถึงคนที่ไม่สนใจความรู้สึกของใคร คนที่เห็นแก่ตัว หรือคนที่ทำอะไรตามใจชอบโดยไม่แคร์โลก แต่จะเป็นอย่างไรหากผมจะบอกคุณว่า ภายใต้ความหมายที่แข็งกร้าวนั้น ซ่อนพลังวิเศษอย่างหนึ่งเอาไว้ พลังวิเศษที่ว่านี้ไม่ใช่การเมินเฉยต่อโลกอย่างสิ้นเชิง ไม่ใช่การเป็นคนไร้หัวใจ หรือการไม่แยแสต่อสิ่งใด แต่มันคือพลังของการเป็นคนหน้าหนาอย่างถูกวิธี ซึ่งคือศิลปะในการเลือกที่จะแคร์ คือความสามารถในการจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ควรค่าแก่การใส่ใจ และปล่อยวางเสียงวิจารณ์ หรือความคาดหวังของคนอื่นที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อสร้างความสุขและความสำเร็จบนเงื่อนไขของเราเองอย่างแท้จริง ลองจินตนาการถึงภาพนี้ดูนะครับ เช้าวันหนึ่ง คุณกำลังจะออกจากบ้านเพื่อไปทำงาน แต่คุณบังเอิญสังเกตเห็นรอยเปื้อนเล็กๆ บนเสื้อของคุณ มันเป็นแค่จุดเล็กๆ ที่แทบจะมองไม่เห็น แต่ในใจของคุณกลับรู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหฬาร เมื่อคุณก้าวเท้าเข้าไปในออฟฟิศ คุณรู้สึกเหมือนมีสปอตไลท์ดวงใหญ่ส่องมาที่คุณคนเดียว คุณรู้สึกว่าสายตาทุกคู่กำลังจับจ้องมาที่รอยเปื้อนนั้น คุณได้ยินเสียงกระซิบในหัวว่า ทุกคนต้องกำลังหัวเราะเยาะเราแน่ๆ เขาต้องคิดว่าเราเป็นคนสกปรก ไม่ใส่ใจตัวเอง คุณใช้เวลาทั้งวันไปกับความรู้สึกประหม่าไม่เป็นตัวของตัวเอง และรอคอยให้ถึงเวลาเลิกงาน เพื่อจะได้รีบกลับบ้านไปซ่อนตัว ปรากฏการณ์นี้ในทางจิตวิทยามีชื่อเรียกว่า The Spotlight Effect หรือปรากฏการณ์ Spotlight มันคือแนวโน้มที่เรามักจะประเมินค่าความสนใจที่คนอื่นมีต่อเราสูงเกินความเป็นจริง เราคิดว่าเราคือศูนย์กลางของจักรวาลในสายตาคนอื่น แต่ความจริงก็คือ ในขณะที่เรากำลังกังวลแทบตายเรื่องรอยเปื้อนบนเสื้อ เพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะกำลังกังวลเรื่องงานที่ต้องส่งตอนบ่าย เจ้านายของคุณอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องประชุมในวันพรุ่งนี้ และคนอื่นๆ ก็อาจจะกำลังจมอยู่กับเรื่องราวของตัวเอง รอยเปื้อนของคุณเป็นเพียงสิ่งที่พาดผ่านสายตาของพวกเขาไปเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็เลือนหายไป เราทุกคนต่างเป็นนักแสดงนำในภาพยนตร์ชีวิตของตัวเอง แต่เราเป็นเพียงนักแสดงประกอบที่เดินผ่านฉากไปอย่างรวดเร็วในภาพยนตร์ชีวิตของคนอื่นเท่านั้น การตระหนักรู้ในความจริงข้อนี้ คือก้าวแรกสู่การปลดแอกตัวเอง จากคุกที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าความคาดหวังของคนอื่น แล้วทำไมเราถึงได้หมกมุ่นกับความคิดของคนอื่นมากมายขนาดนี้ เหตุผลนั้นฝังรากลึกอยู่ในวิวัฒนาการของมนุษย์ ในยุคดึกดำบรรพ์การอยู่รอดของบรรพบุรุษของเราขึ้นอยู่กับการเป็นที่ยอมรับของเผ่า การถูกขับไล่ออกจากกลุ่มหมายถึงความตายอย่างแน่นอน ความกลัวต่อการถูกปฏิเสธจากสังคม จึงเป็นสัญชาตญาณที่ทรงพลัง ที่ถูกฝังอยู่ในสมองส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของเรา มันคือเสียงเตือนภัยดึกดำบรรพ์ที่ยังคงดังก้องอยู่ในใจเรา แม้ว่าในปัจจุบันการไม่เป็นที่ชื่นชอบของใครบางคน จะไม่ได้หมายถึงความตายอีกต่อไปแล้วก็ตาม นอกจากนี้เราหลายคนยังสร้างคุณค่าในตัวเอง โดยอิงจากการยอมรับของคนอื่น เรามอบรีโมทคอนโทรลที่ใช้ควบคุมความสุขของเราไปไว้ในมือของคนที่เราไม่รู้จัก เราปล่อยให้คำชมของพวกเขาทำให้เราพองโต และปล่อยให้คำวิจารณ์ของพวกเขาทำให้เราฟุบลง การใช้ชีวิตเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการเป็นนักโทษในเรือนจำที่มองไม่เห็น เรือนจำที่เราสร้างขึ้นมาเองด้วยความกลัว และมีผู้คุมเป็นเพียงความคิดที่เราจินตนาการขึ้นมาเอง ว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร มันเป็นชีวิตที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่แท้จริงแล้วคือการหยุดนิ่งอยู่กับที่ เราไม่กล้าที่จะเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไม่กล้าที่จะไล่ตามความฝันที่แท้จริง เพราะเรากลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ คุณจะเลือกใช้ชีวิตในฐานะนักโทษที่ปลอดภัยในห้องขังแห่งการยอมรับ หรือจะเลือกเป็นนักผจญภัยที่เสี่ยงอันตรายในสนามรบแห่งความฝันของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจถึงที่มาของคุกที่มองไม่เห็นนี้แล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการทำลายมันลง หัวใจสำคัญของการเป็นคนหน้าหนาอย่างถูกวิธี ไม่ใช่การไม่แคร์อะไรเลย แต่คือการเลือกที่จะแคร์ให้น้อยลง แต่แคร์ในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ให้มากขึ้น มาร์คแมนสัน ผู้เขียนหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือชื่อไทยว่าชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่ง ได้นำเสนอแนวคิดที่ทรงพลังอย่างยิ่งว่า เราทุกคนมีโควต้าของพลังงานในการแคร์อยู่อย่างจำกัดในแต่ละวัน ลองจินตนาการว่าคุณมีเหรียญทองแห่งความแคร์อยู่หนึ่งกำมือในตอนเช้า ปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่การที่เราแคร์ แต่คือการที่เราใช้เหรียญทองล้ำค่านี้ไปอย่างสเปะสปะและสิ้นเปลือง เรายอมจ่ายเหรียญทองหนึ่งเหรียญให้กับความคิดเห็นของคนแปลกหน้าบนอินเทอร์เน็ต เราจ่ายอีกเหรียญกับรถคันที่ขับปาดหน้าเรา เราจ่ายอีกเหรียญให้กับเรื่องซุบซิบนินทาในออฟฟิศ และจ่ายอีกเหรียญให้กับความคาดหวังลมๆแล้งๆ ของคนที่เราแทบไม่รู้จัก เมื่อสิ้นสุดวันเราก็ไม่เหลือเหรียญทองแห่งความแคร์ไว้ให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงในชีวิตเลย ศิลปะที่แท้จริงจึงอยู่ที่การทำงบประมาณความแคร์ของตัวเอง เหมือนกับการทำงบประมาณทางการเงิน คุณต้องนั่งลงอย่างมีสติ แล้วถามตัวเองอย่างจริงจังว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน อะไรคือคุณค่าที่ฉันยึดถือเป็นหลักชัยในการดำเนินชีวิต อาจจะเป็นครอบครัว การเติบโตส่วนบุคคล ความซื่อสัตย์ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อคุณค้นพบคุณค่าแก่นแท้นี้แล้ว นั่นคือสินทรัพย์ที่คุณควรจะลงทุนเหรียญทองแห่งความแคร์ทั้งหมดของคุณลงไป ส่วนเรื่องอื่น ๆ ที่เหลือที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าเหล่านี้ มันก็คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ที่จะช่างแม่ง หรือปล่อยผ่านไป ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนเย็นชา แต่เพราะคุณได้ตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ควรค่าแก่การใช้ทรัพยากรทางอารมณ์อันมีค่าของคุณ เมื่อคุณมีคุณค่าเป็นเข็มทิศนำทางชีวิต ความคิดเห็นของคนอื่นก็จะค่อยๆ ลดความสำคัญลงไปเอง การยอมรับตัวเองจะไม่ได้มาจากคำชมของคนอื่นอีกต่อไป แต่มันจะมาจากความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ใช้ชีวิตอย่างสอดคล้องกับสิ่งที่คุณเชื่อ คุณค่าเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องกรองการตัดสินใจที่ทรงพลัง เมื่อต้องเผชิญกับทางเลือก คุณเพียงแค่ถามตัวเองว่า ทางเลือกนี้สอดคล้องกับคุณค่าเรื่องความซื่อสัตย์ของฉันหรือไม่ หากคำตอบคือไม่ การปฏิเสธก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายดายในทันที โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะพอใจหรือไม่พอใจ ศิลปะแห่งการไม่แคร์จึงเป็นศิลปะแห่งการแคร์อย่างลึกซึ้งกับสิ่งที่น้อยลงแต่สำคัญมากขึ้น มันคือการแลกเปลี่ยนความพึงพอใจราคาถูกที่ได้จากการยอมรับของคนอื่น กับความภาคภูมิใจที่ประเมินค่าไม่ได้จากการเคารพในตัวเอง คุณจะเลือกเป็นเจ้าของร้านค้าที่พยายามขายทุกอย่างเพื่อเอาใจลูกค้าทุกคน หรือจะเลือกเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกตามคุณค่าและความเชื่อของตนเอง แนวคิดนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่สวยหรู แต่มันคือหลักการที่บุคคลผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายในโลกนี้ได้ใช้ในการดำเนินชีวิต พวกเขาสร้างตำนานขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพราะพวกเขาเป็นที่รักของทุกคน แต่เพราะพวกเขาเลือกที่จะเป็นคนหน้าหนาอย่างถูกวิธี พวกเขาแคร์ในวิสัยทัศน์ของตัวเองมากพอ จนปล่อยวางเสียงวิจารณ์รอบข้างได้ ตัวอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดคือสตีฟ จ็อบส์ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple สตีฟ จ็อบส์คือบุคคลที่ต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ และการปฏิเสธมาตลอดชีวิตการทำงาน เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างมากับมือ เขาถูกหัวเราะเยาะในความหมกมุ่นอย่างบ้าคลั่งที่มีต่อการออกแบบ และถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องบุคลิกภาพที่แข็งกร้าวและไม่ประนีประนอม หากสตีฟ จ็อบส์เป็นคนที่แคร์ทุกคำพูดของคนอื่น โลกของเราคงจะไม่มี iPhone iMac หรือ iPods อย่างเราเห็นในทุกวันนี้ งบประมาณความแคร์ของสตีฟ จ็อบส์นั้นเล็กและชัดเจนมาก เขาแคร์เพียงไม่กี่อย่าง แต่แคร์อย่างสุดหัวใจ เขาแคร์การสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างบ้าคลั่ง เขาแคร์การออกแบบที่สวยงามและใช้งานง่าย และเขาแคร์การเปลี่ยนแปลงโลกด้วยเทคโนโลยี ส่วนสิ่งที่เขาไม่แคร์เลยก็คือ ผลวิจัยทางการตลาด ความคิดเห็นของกลุ่มโฟกัสกรุ๊ปสิ่งที่คู่แข่งกำลังทำ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ ความไม่แคร์อย่างถูกวิธีของเขานี่เอง ที่ทำให้เขาสามารถไล่ตามวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองได้อย่างแน่วแน่ จนเกิดเป็นการปฏิวัติวงการคอมพิวเตอร์ ดนตรี และโทรศัพท์มือถือ ตัวอย่างที่สองคือ เจ เค Rowling ผู้เขียนวรรณกรรมเยาวชนที่โด่งดังที่สุดในโลกอย่างแฮร์รี่ พอตเตอร์ ก่อนที่เธอจะประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยการปฏิเสธและความยากลำบาก เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องอาศัยเงินสวัสดิการจากรัฐบาลเพื่อประทังชีวิต ต้นฉบับหนังสือแฮร์รี่ พอตเตอร์ของเธอถูกปฏิเสธจากสำนักพิมพ์ถึง สิบสอง แห่ง เธอได้รับคำวิจารณ์ว่าหนังสือของเธอยาวเกินไปสำหรับเด็ก และวรรณกรรมเยาวชนเป็นตลาดที่ไม่ทำเงิน หากเธอเป็นคนที่ยอมแพ้ต่อคำวิจารณ์เหล่านั้น โลกของเราคงจะไม่มีโรงเรียนพ่อมดฮอกวอตส์และเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลก เจ เค Rowling แคร์อะไร เธอแคร์เรื่องราวที่เธอสร้างขึ้นมา เธอแคร์โลกเวทมนต์ที่อยู่ในจินตนาการของเธอ เธอแคร์ตัวละครที่เธอรักเหมือนเป็นคนในครอบครัว คุณค่าแก่นแท้ของเธอคือความซื่อตรงต่อวิสัยทัศน์ทางความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง เธอแคร์ในเรื่องราวของเธอมากพอ จนทำให้จดหมายปฏิเสธจากสำนักพิมพ์เหล่านั้น กลายเป็นเพียงเสียงรบกวนที่ไม่มีความหมาย ความมุ่งมั่นของเธอที่ขับเคลื่อนด้วยการแคร์ในสิ่งที่ถูกต้อง ได้สร้างปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปรากฏการณ์หนึ่งในยุคสมัยของเรา
เรื่องราวของบุคคลทั้งสองท่านนี้ สอดคล้องกับแนวคิดของเบรเน่ บราวน์นักวิจัยเรื่องความเปราะบางและความกล้าหาญในหนังสือของเธอที่ชื่อว่า Daring Greatly เธอมักจะอ้างอิงคำพูดของอดีตประธานาธิบดีทีออดอร์โรสเวลต์ที่ว่า เกียรติยศนั้นไม่ได้เป็นของนักวิจารณ์ที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ แต่เป็นของชายผู้ที่อยู่ในสังเวียนต่อสู้ ผู้ที่ใบหน้าเปรอะเปื้อนด้วยฝุ่น หยาดเหงื่อและโลหิตต่างหาก สตีฟ จ็อบส์ และ เจ เค โรลลิง คือคนที่อยู่ในสังเวียน พวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญ และเบรเน่ บราวน์ได้ค้นพบว่า หนทางเดียวที่จะทำเช่นนั้นได้ คือการยอมรับว่าคำวิจารณ์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญและในขณะเดียวกันก็ควบคุมความคิดของคนอื่นได้ คุณต้องเลือกและกุญแจสำคัญคือการเลือกที่จะรับฟัง เฉพาะความคิดเห็นของคนที่ลงมาอยู่ในสังเวียนพร้อมกับคุณเท่านั้น ผู้คนที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ ไม่ใช่คนที่เป็นที่รักของคนทั้งโลก แต่คือคนที่แคร์ในภารกิจของตัวเองอย่างลึกซึ้ง จนทำให้เสียงรบกวนจากคำวิจารณ์รอบข้าง กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย พวกเขาเลือกสังเวียนของตัวเอง และเพิกเฉยต่อเสียงจากที่นั่งราคาถูกบนอัฒจันทร์คำถามทบทวน คุณจะเลือกใช้ชีวิตบนอัฒจันทร์ที่ปลอดภัย เพื่อวิจารณ์ผู้เล่นในสนาม หรือจะเลือกลงไปในสนามที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยาดเหงื่อเพื่อสร้างตำนานของตัวเอง เมื่อเราได้เข้าใจถึงปัญหาและแนวทางการแก้ไขแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มต้นการเดินทางสู่การเป็นอิสระของเราเอง นี่คือเส้นทางแห่งการฝึกฝน คือการสร้างนิสัยใหม่ในการใช้พลังงานทางอารมณ์ของเรา คำตอนแรกที่ทรงพลังที่สุด คือการทำงบประมาณความแคร์ของตัวเอง ลองหาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง แล้วเขียนรายการสิ่งที่คุณค่าที่คุณยึดถือมากที่สุดในชีวิตออกมา สามถึงห้า ข้อ นี่คือเสาหลักในชีวิตของคุณ คือสิ่งที่จะเป็นเข็มทิศนำทางจากนี้ไป จากนั้นให้เริ่มต้นฝึกฝนในแต่ละวัน ทุกครั้งที่คุณรู้สึกโกรธ กังวลหรือเสียใจ ให้หยุดถามตัวเองสักครู่ ว่าเรื่องที่กำลังทำให้ฉันรู้สึกแย่อยู่นี้ มันสอดคล้องกับคุณค่าหลักของฉันข้อไหนบ้าง มันควรค่าแก่การจ่ายเหรียญทองแห่งความแคร์ของฉันหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ เช่น เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัว หรืองานที่สร้างสรรค์ที่คุณกำลังทำอยู่ ก็จงมอบพลังความแคร์ของคุณให้กับมันอย่างเต็มที่ เพื่อแก้ไขและพัฒนาให้ดีขึ้น แต่หากคำตอบคือไม่ เช่น มันเป็นเพียงความคิดเห็นของคนที่ไม่รู้จัก หรือเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อคุณค่าหลักของคุณเลย ก็จงฝึกที่จะหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยมันไป บอกกับตัวเองว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน ฉันขอสงวนพลังงานอันมีค่าของฉันไว้เพื่อสิ่งที่สำคัญกว่า นี่คือการฝึกฝนในแต่ละวัน มันคือการเลือกในแต่ละขณะจิต ในช่วงแรกอาจจะรู้สึกฝืนและยากลำบาก เพราะเราเคยชินกับการตอบสนองต่อทุกสิ่งรอบตัว แต่เมื่อคุณทำมันซ้ำๆ คุณกำลังสร้างเส้นทางประสาทใหม่ในสมอง คุณกำลังสร้างนิสัยใหม่ในการจัดลำดับความรมทางอารมณ์ พลังวิเศษของคนหน้าหนาอย่างถูกวิธี จึงไม่ใช่การกลายเป็นคนเย็นชาหรือไร้ความรู้สึก แต่มันคือการกลายเป็นคนที่เปี่ยมด้วยความรักและความหลงไหลอย่างถูกที่ถูกทาง คือการเป็นนักลงทุนทางอารมณ์ที่ชาญฉลาด ที่ไม่ยอมสูญเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่สร้างผลตอบแทนที่มีความหมายต่อชีวิต คำสัญญาที่ว่าคุณจะมีความสุขขึ้นสิบเท่า จึงไม่ใช่คำพูดที่เกินจริง แต่มันคือผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติของการที่เราได้เคลียร์ขยะทางความคิดที่รกสมองออกไป แล้วหันมาทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับสิ่งที่มอบความหมายและความปีติยินดีให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง คุณมีพลังอำนาจนี้อยู่ในตัวแล้ว พลังอำนาจในการเลือกที่จะแคร์ พลังอำนาจในการเป็นอิสระจากความคิดของคนอื่น และพลังอำนาจในการสร้างสรรค์ชีวิตที่มีความสุขบนเงื่อนไขของคุณเอง การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะก้าวเดิน